ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับพ่อแต้มมื้อนี้ก็วันอาทิตย์นะครับเนาะวันหยุดสุดสัปดาห์วันอาทิตย์ที่ 19 กุมภาพันธ์ 2566นะครับเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามลาวพัฒนา ต่อวันจันทร์เนาะครับเนาะ ครับงวดที่ผ่านมาครับ FC งวดวันศุกร์ที่ 17 ที่ผ่านมาลาวพัฒนาออก 589 259เลขล่างออก 92นะครับเนาะ ครับ <coughs> มีผู้โชคผู้หมันบ่น้อ FC ก็มีหลายอาจารย์อยู่เขาเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้พ่อแต้มจะพามาติดตามลาวพัฒนาของอาจารย์ดาวดวงใหม่นะครับ ครับถึงงวดที่ผ่านมานะครับเนาะของอาจารย์ดาวดวงใหม่ครับ บนวิ่งรูด5กับ6มานำกันเลยครับ FC ครับ เรียกมานำกันอาจารย์มันก็บ่ได้จับคู่ถืกเนาะครับเนาะเพราะว่า หลัก5ก็คือหลัก5หลัก6ก็คือหลัก6เห็นบ่ครับ ส่วนล่างครับบัดนี้ ล่างวิ่งรูด8กับ9อาจารย์เพิ่นเน้นที่9เด้ครับ ปรากฏว่าเข้า92ตรงๆเลยล่าง ครับ ถือว่าสุดยอดเนาะครับเนาะอาจารย์ดาวดวงใหม่ ครับเลขเพิ่นก็บ่ให้มาหลายหางคือหมู่เนาะครับเนาะบนล่างอย่างละ6หาง ครับเอางวดวันจันทร์เนาะครับเนาะ วันจันทร์ที่ 20 ตามกันต่อครับ FC ครับ วันจันทร์ ที่ 20 กุมภาพันธ์ 66ชัดเจนบ่ครับ ลาวพัฒนา อาจารย์ดาวดวงใหม่ ครับ คือเก่าครับสี่บนเป็นบนล่างเป็นล่างเนาะครับเนาะ บน บนวิ่งลูด บนวิ่งลูด7กับ6ครับ อาจารย์มันเน้นให้ที่7นะครับเนาะ จับคู่มี74 73 79นะครับหลัก7อันนี้หลัก6 64 63 69นะครับ6หางคือเก่าอีกที่ ส่วนอาจารย์เพิ่นเน้นให้กะติด7เนาะครับเนาะ ติด7ใส่73 79นะครับ แต่ว่าระวังมานำกันมานำกัน <laughs> ครับยังก็เป็นประเด็นเนาะ FC เนาะ ครับ วันนี้ล่างครับ ล่าง วิ่งลูด เดี๋ยวเตรียมเบิ่งก่อน ครับวิ่งลูดล่าง7กับ9ทั้งบนทั้งล่างบนนี้7ได้ครับ ที่ แต่ว่าบานนี้ ตัวเน้นเนาะครับเนาะอาจารย์เน้นในที่9นะครับเก้ามาล่างอีกบ่งวดนี้อาจารย์ ครับจับคู่เนาะครับเนาะ75 76 71ครับ มานี่หลัก9มี9 95 96 91ครับ อันนี้อาจารย์มันเน้นให้เนาะครับเนาะ เน้นให้ที่95 96 91นี่ครับ ชัดเจนเนาะครับเนาะที่เนาะ ครับนี่ครับ วันจันทร์ที่20 กุมภาพันธ์66ลาวพัฒนาเนาะครับเนาะครับบนวิ่งรูด7กับ6ครับจับคู่74 73 79 64 63 69เน้นที่74 73 79นะครับเนาะ ครับนี่ส่วนล่างวิ่งรูด7กับ9จับคู่75 76 71 95 96 91เน้นที่95 96 91นะครับ ครับดาวดวงใหม่ ครับท่านอาจารย์ดาวดวงใหม่นะครับเนาะ ครับ ชัดเจนนะครับเนาะ FC เนาะครับ เอาแจมขอกราบขอบพระคุณหลายๆเด้อครับเด้ออาจารย์ดาวดวงใหม่เนาะครับเนาะที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน นะครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะครับเนาะที่ตัวเลขเป็นแค่แนวทาง ครับแต่ว่าอาจารย์เพิ่นก็ถือว่าบ่ให้หลายหางคือหมู่เนาะครับเนาะ บนล่างอย่างละ6หาง ครับขอให้เขาปังๆอีกเด้ออาจารย์ในงวดนี้ <laughs> ให้ FC เพิ่นได้สุกๆมันๆกันเนาะครับเนาะ ครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม พ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะขอให้มีอายุมั่นขวัญยืนทำมาค้าขายสิ่งใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง นะครับทำการทำงานก็ขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรง ครับเนาะที่สำคัญก็คือโชคลาภเนาะครับเนาะ วันจันทร์ที่ 20 กุมภาพันธ์ 66 ขอให้โชคๆมันๆไปกับลาวพัฒนาอาจารย์ดาวดวงใหม่นะครับเนาะ ครับ เอาแคปหน้าจอครับผม ครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้นะครับเนาะเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม